ปุ๋ยฝุ่นนั่นขี้งัวงามเนาะ มันเป็นขี้งัว เป็นฝุ่นขี้งัวแห้ง เพิ่นจะเอามาโรยหน้ามันเนาะ การปลูกผักนี่ก็เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้คนที่ปลูกเนาะ ตาสินก็ปลูกเทคนิคของเพิ่น นี่เป็นผักกาดหินพี่น้อง หว่านนี่ เป็นผักกาดหิน ปลูกไปกินในครอบครัว เหลือกินกะขายนะพี่น้อง คั้นส้มกะแซ่บ เบิ่งเบี้ยบักพริกกะงามคักงามแน่ ยังบ่ทันได้เอาไปปลูกเนาะ งามงาม
ใส่มันนี่กินปุ๋ยเลยเนี่ย
หืม
ไปมันขึ้นมากินปุ๋ยแล้ว เอามันก่อน
เดี๋ยวตาเพิ่นก็จะรดน้ำแล้วเนาะ
ลาปลูกผักให้มันเป็นสีฟ้าอะไรอ่ะ แม่ทำไมมันเป็นสีฟ้าอ่ะ
อีหนูอยาวมาวานนะตาวานแล้ว ออกไปยับออกไปลูกเดี๋ยวตาจะ
ถอยถอยถอยเอาหัวน้ำก่อน
รดน้ำแล้ว
ถอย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 
ถอยออกแล้ว
นี่เลย
ยับออกลูกยับออก โอ้รดน้ำแล้วรดน้ำผักแล้ว หว่านเสร็จสิ้นแล้วก็ รดน้ำนะพี่น้อง รดน้ำให้เพิ่นซุ่มเดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกแล้วบ่หลายมื้อเนาะ หลังจากแตกก็บ่หลายมื้อแล้วก็บ่โดนเนาะพี่น้อง ก็คือสิได้เก็บกินคือเก่า
แม่หิวด้วย